คำที่ว่าศาสนา นั่นเป็นกิริยา หรือเป็นอาการอันหนึ่งที่ออกมาจาก ธรรมแท้ เมื่อแยกออกมาเป็นคำพูดเป็นอาการ คือเป็นคำสอน ไม่ว่าจะเป็น พระสูตรพระวินัยหรือพระปรมัตถ์ เป็นอาการแห่งธรรมทั้งนั้น คำว่าศาสนาคือคำสั่งสอน ถ้ามีเพียงเท่านี้ก็ไม่ซึ้ง แต่คำสั่งสอนนี้ออกมาจาก ธรรมแท้ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ สิ่งที่พระองค์ทรงครองอยู่ภายในพระทัยนั่นแหละ คือธรรมแท้ ดังที่เทศเมื่อคืนนี้แล้ว ท่านนำ อาการคือท่านแยกเป็นอาการออกมา ในทางเหตุ คือวิธีการปฏิบัติ ต่อตนเอง เพื่อความสุขหรือเพื่อความสงบสุขเป็นชั้นๆเข้าไป จนกระทั่งถึงธรรมแท้ ถ้าไม่มี ปฏิปทาคือเครื่องดำเนิน ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงความสงบสุขเป็นลำดับลำดับจนกระทั่งถึงความสุข อันสุดยอดได้ คำว่าผลก็เป็นอาการอันหนึ่งคือเป็นชื่อแห่งธรรม นั้นๆที่ปรากฏอยู่ในจิตใจตามขั้นตามภูมิของใจที่เรียกว่าธรรมแท้ เป็นลำดับลำดับขึ้นไป ดังที่ท่านว่า โสดาปัตติผล สกิทาคาผลอนาคาผลอรหัตผลนี้เป็นธรรมแท้คือแท้เข้าไปโดยเป็นตามขั้นแห่งธรรม ที่ผู้ สำเร็จหรือผู้บรรลุ ได้เข้าถึงตามธรรมขั้นนั้นๆที่เรียกว่าธรรมแท้ ส่วนชื่อว่าโสดาสกิทานาคา อรหัต อันนี้เป็นอาการอันหนึ่งออกมา ท่านแสดงผลก็เป็นอาการทั้งนั้นเนี่ย อันผลที่แท้จริงก็ คือใจเป็นผู้ครองใจเป็นผู้รู้ผู้เห็นเป็นสมบัติของใจ ติดอยู่กับใจ ฉะนั้นเมื่อ พูดถึงว่าศาสนา หรือว่าศาสนธรรม จึงไม่ค่อยซึ้ง เพราะเป็นอาการออกมาแล้ว ไม่ใช่ตัวจริง แต่เมื่อได้ปฏิบัติ เข้าไปโดยลำดับ จนปรากฏผลขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติ เป็นชั้นๆนั่นแหละจึงจะค่อย ปรากฏ ผลที่ปฏิบัติจากตามศาสนธรรม ภายในจิตใจของตน ศาสนธรรมฝ่ายเหตุ ก็เปรียบเหมือนเครื่องมือทำงาน ถ้ามีแต่เครื่องมือจะมีมากน้อยเพียงไรก็ตาม กองเต็มอยู่ในบ้านในเรือนก็ไม่สำเร็จประโยชน์ ถ้า ผู้เป็นเจ้าของไม่นำเครื่องมือนั้นไปประกอบไปทำงาน ตาม หน้าที่ของเครื่องมือนั้นที่จะพึงใช้ในกิจการอันใด ตามและ ตามความฉลาดของตน เครื่องมือนั้นจึงจะสำเร็จทำให้สำเร็จประโยชน์แก่ผู้ ทำขึ้นมาเป็นลำดับ เช่น เครื่องมือสร้างบ้านสร้างเรือนเหล่านี้เป็นต้น ศาสนธรรมจะมีแต่คำพูดมีแต่การศึกษาเราเรียน จดจำมาไว้ มากน้อยเพียงไรก็ตาม ก็เอามาทิ้งไว้ที่จิตใจของเราคือความจำเท่านั้น ก็ไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไร ต้องอาศัย การปฏิบัติ ตามสิ่งที่จำมาแล้วนั้นๆจนเกิดผลขึ้นมาภายในจิตใจของตน นั่นแหละชื่อว่า เป็นผลที่สำเร็จขึ้นมาจากการปฏิบัติธรรม เช่นเดียวกับบ้านเรือนเป็นต้นที่สำเร็จมาจากเครื่องมือที่เราเป็นผู้นำไปใช้ ด้วยเหตุนี้ เราจึงไม่ควรจะ เอาเครื่องมือ ที่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนหรืออ่านใน หนังสือพุทธศาสนาเล่มใดก็ตาม มาทิ้งไว้กับความจำเฉยๆ แล้วถือความจำนั้นเป็นสมบัติของตน โดยมีแต่ชื่อ โดยมีแต่เงา ไม่ปรากฏตัวเลยนั้นไม่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกที่เหมาะสมอย่างยิ่งก็คือการปฏิบัติ ท่านสอนว่าอย่างไรก็ปฏิบัติตามนั้น เฉพาะอย่างยิ่งสอนให้รักษาจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ เป็นตัวเหตุอันยิ่งใหญ่ภายในตัวของเรา เราควรจะระมัดระวังรักษาจิตนี้ จิตนี้มีสิ่งสลับซับซ้อน นับไม่ถ้วน เต็มไปหมดภายในดวงใจ บรรจุสัญญาอารมณ์ต่างๆไว้เต็มไปหมดจนมองหาดวงใจ แท้ไม่ปรากฏ มีแต่สิ่งจอมปลอมทั้งนั้น คิดออกมาในแง่ใดก็ตามมีตั้งแต่เรื่องจอมปลอม เมื่อเราได้พิสูจน์ตามหลักจิตตภาวนาแล้วเราจะได้ทราบ สิ่งจอมปลอมทั้งหลายที่แสดงออกมาจากใจ โดยลำดับลำดับ จนนับไม่ถ้วน ว่าเรื่องอะไรบ้าง ความเป็นทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าสิ่งที่บรรจุอยู่ภายในจิตใจ นั้นมันมีมาก การแสดงออกแห่งสิ่งที่บรรจุอยู่ภายในจิตใจนั้นจึงไม่มีที่สิ้นสุด คิดได้วันยั่งค่ำคืนยั่งรุ่งตลอดกาลไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่มีวันพระวันโกน ไม่มีเดือนทีนะเดือนปีนาทีโมงไม่มีอิริยาบถ ที่จิตจะไม่คิด ล้วนแล้วแต่คิดเรื่องเหลวไหล หาสาระแก่นสาร ที่ตนจะพึงได้อาศัย ให้เป็นความร่มเย็นภายในจิตใจไม่ค่อยมี ทั้งนี้เพราะ สิ่งเหล่านี้ ออกมาจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ออกมาจากสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยที่ฝังอยู่ภายในจิตใจของเรามีจำนวนมากขนาดที่ว่าคิดทั้งวันทั้งคืนก็ไม่หมด ไม่จบคิดเท่าไรก็สั่งสมผลเข้าไปในที่นั้นอีก มันจะหมดจะสิ้นไปได้อย่างไรเพราะความคิดนี้เป็นความผิด สิ่งที่ไม่เป็นท่านั้นให้เพิ่มตัวขึ้นมาภายในจิตใจหมุนเวียนกันไปหมุนเวียนกันมาอยู่เช่นนี้ จึงไม่มีเวลาจบสิ้นลงได้ถ้าหากเราจะปล่อยให้เป็นไปตามความคิดความนึก ธรรมดา ของมันแล้วจะมีแต่ความหมุนเวียนไปเพื่อสั่งสมกิเลสขึ้นมากแล้ว สั่งสมความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความคิดความปรุงนี้มากมายก่ายกองภายในจิตใจ นี่แหละ ที่จิตหาความสงบหาความร่มเย็นไม่ได้ เพราะสิ่งที่ร้อน มีอยู่ภายในใจ ไปอยู่ที่ไหนจึงร้อนนั่งอยู่ก็ร้อนเดินอยู่ก็ร้อนนอนอยู่ก็ร้อนเว้นเสียแต่ขณะที่หลับไปเท่านั้น ในยาบททั้งสี่หรือสถานที่ใด มีแต่ความร้อนเพราะจิตไม่มีอิริยาบถ เป็นความร้อนอยู่ในหลักธรรมชาติของตน เพราะสิ่งที่ทำให้ร้อนมันมีอยู่ภายในจิต ท่านจึงสอนให้ชำระท่านจึงสอนให้ระงับ ท่านจึงสอนให้พิจารณาหรือใคร่ครวญ กระแสของจิตที่คิดออกออกมาแต่ละสิ่งละอย่าง ว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วจะได้กลั่นกรอง ความคิดความเห็นนั้นด้วยสติด้วยปัญญาอันเป็นทางปำราบ ปราบปรามสิ่งเหล่านี้ให้หมดสิ้นลงไปโดยลำดับ นักปราชญ์ท่านถือกันยิ่งนักนักปราชญ์ท่านสงวนจิตใจมากยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลก ในวันคืนหนึ่งหนึ่ง เราพอมีเวลา ที่จะปฏิบัติต่อตนเองแม้จะมีงานมากเพียงไรก็ตาม สำคัญอยู่ที่ความสนใจความใคร่ต่อ การประพฤติปฏิบัติ ที่จะกำจัดสิ่งไม่ดีออกจากจิตใจ เราพอทำได้ แม้แต่เราเขียนหนังสือ หรือทำงานอะไรอยู่ความคิด ที่เคยคิดเคยปรุง ทำไมจึงคิดได้ปรุงได้ แล้วความคิดที่เป็นอรรถเป็นธรรมทำไมจะคิดไม่ได้ คิดได้ด้วยกัน ในข้อนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดๆโดยไม่มีความสงสัยอะไรเลยนั้น ตอนเมื่อสติปัญญาออกก้าวเดิน ตามหลักธรรมชาติของตนที่เรียกว่าอัตโนมัติ แต่อยู่ที่ใดก็ตามสติปัญญาจะทำหน้าที่ปราบปรามกิเลสอยู่ตลอด ไม่ว่ายืนไม่ว่าเดินนั่งนอนเว้นเสียแต่หลับเท่านั้น นอกจากนั้นไม่มีว่าง ที่สติปัญญาจะไม่ทำงานในการปราบกิเลสนี่ เหตุที่จะเป็นเช่นนี้ได้เพราะอะไรก็เพราะความฝึกฝนความอบรมอยู่เสมอ สืบต่อเนื่องกันโดยลำดับลำดาจนกลายเป็นสติที่มีความสืบต่อเนื่องกันเป็นลำดับและปัญญาสืบเนื่องกันเป็นลำดับเช่นเดียวกัน มีเรื่องของวัฏจักรที่หมุนเวียนอยู่ภายในจิตใจของเรานี้ มันหมุนเวียนมานาน ไม่ทราบว่ากี่กับกี่กัน จนกระทั่งพอตัวแล้วแสดงตัวออกมาโดยอัตโนมัติคือความคิดความปรุงต่างๆเราไม่ต้องตั้งอกตั้งใจมันคิดมันปรุงขึ้นมาได้หมด เรื่องอดีต จะกี่วันกี่ปีกี่เดือนในกระทบรูปเสียงกลิ่นรส เครื่องสัมผัสต่างๆดีชั่วนำมาครุ่นมาคิดมา วุ่นมาวาอยู่ภายในจิตใจของตนทั้งๆที่บางครั้งเราก็ จิตหนาละอาใจไม่อยากให้มันคิดแต่มันก็ยังคิดได้ คิดอยู่ตลอดเวลานี่เพราะความเคยชิน ของธรรมชาตินี้ จะบังคับให้คิดหรือไม่ก็ตาม เป็นความเคยชินแล้วย่อมคิดได้ ธรรมดาธรรมดาเราจะทำการงานอะไรอยู่ยังไงก็ตาม ความคิดนี้เป็นไปได้ตามธรรมชาติของมันเพราะความเคยตัวจนกลายเป็นความเคยชิน เป็นอัตโนมัติขึ้นมาในทางในทางนี้ ทีนี้สติปัญญาของเราเบื้องต้นก็ล้มลุกคลุกคลาน จนเกิดความอิจฉาละอาใจก็มีในบางครั้งแม้จะไม่มากก็พอจับ ความรู้สึกของตนได้แม้ว่าท่านผู้ใด แม้แต่ท่านผู้สำเร็จสิ้นเสร็จไปดังพระพุทธเจ้าลูกสาวพระสาวกท่านเมื่อกิเลสยังมีอยู่ภายในจิตใจแล้วย่อมจะมีทางคิด อิจฉาละอาใจในบางครั้งได้เช่นเดียวกับเราทั้งหลายนี่แหละ เป็นแต่เพียงว่าท่านคิดไปชั่วกาลแล้วกระงับกันได้หรือดับกันลงได้ ไม่นาน เมื่อ เราได้พยายามอยู่โดยสม่ำเสมอ มากน้อยตามกำลังความสามารถของตน ด้วยการอบรม โดยการพยายามรักษาจิต จิตเมื่อได้รับการอบรมได้รับการ รักษา ดูแลอยู่ เสมอย่อมจะปลอดภัยไปเรื่อยๆ แม้จะมีสิ่งมากระทบกระเทือนสติสตังก็พอมีขึ้น เช่นบาง บางครั้งที่เกิดความไม่พอใจในเรื่องอะไรหรือในบุคคลใด แต่ก่อนเราไม่ทราบ เราถือความโมโหโทโสความไม่พอใจนั้นเป็นเป็นเราอย่างเต็มตัวถ้าไม่ได้โมโหเต็มที่เหมือนกับว่าเรานี่ขาดไป ถ้าได้โมโหโทโส โกรธแค้นให้เขาวันยังค่ำ นั่นแหละคือเราเป็นเราทั้งคน วันนั้นเราเป็นเราทั้งคนเราไม่ทราบว่าเป็นกิเลสทั้งตัวเนี่ย ต่อเมื่อเราได้มารับการอบรม ด้วยสติให้ทราบว่าสิ่งนั้นชั่วสิ่งนี้ดีไปโดยลำดับ แล้ว พอเกิดความไม่สบายใจขึ้นมาหรือหงุดหงิดขึ้นมาโกรธขึ้นมาในเกี่ยวกับเรื่องใดหรือบุคคลใดก็ตามจะเป็นการสะเทือนจิตใจให้สติรับทราบทันทีว่าอ้อนี่เราโกรธได้อย่างไรนี่ แม้จะระงับดับมันยังไม่ได้ในขณะนั้นก็ตามสติเราก็ยังมีว่านี่เราโกรธ แสดงว่าเรานี่ไม่ชอบความโกรธแต่เพราะ กำลังของความโกรธมันเคยตัวมันรวดเร็วยิ่งกว่าเรามันก็แสดงตัวขึ้นมาได้ทั้งๆ ทที่รู้ๆอยู่ด้วยสติ นี่นี่มันผิดกันอย่างนี้คนที่ได้รับการอบรมกับไม่ได้รับการอบรม ผู้ไม่ได้รับการอบรมเลยนั่นถือความโลภความโกรธความหลงเป็นตัวทั้งตัวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ วันไหนได้โลภวันไหนได้โกรธ ได้หลงลืมตัวไปวันยั่งค่ำแล้ววันนั้นเป็นคนทั้งคน เต็มตัวเป็นคนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ ไม่บกพร่องในส่วนใดเป็นเราทั้งคนทีเดียวเป็นเจ้าอำนาจวาสนา เพราะได้โกรธให้เขา เป็นต้นนี่ นี่คือผู้ไม่ได้อบรมความรู้สึกเป็นเช่นนั้น แต่เมื่อได้รับการอบรมแล้ว คำที่ว่าเป็นคนทั้งคนเพราะความโลภความโกรธความหลงแสดงตัวขึ้นมานั้นกลับ เห็นว่าเป็นความผิดของตัว แม้จะระงับไม่ได้ในขณะนั้นก็ยังทราบได้อย่างชัดๆว่านี่เราผิดไป เราเผลอไป นี่เราผิดไปแล้วพยายามแก้ไข ไม่ได้ในขณะนั้นก็ได้ในวาระต่อไปจนได้นี่ แม้จะยังไม่ได้ในขณะนั้นหรือวาระต่อไปยังไม่ได้นานไปกว่านั้น จนกระทั่งมันระงับ ลงไปด้วยการ พยายามหลายครั้งหลายหน แม้เช่นนั้นเราก็ยังได้เห็นโทษของตัวไม่น่าเลยไปโกรธเขาทำไม ไปเครียดให้เขาทำไมเรื่องเช่นนั้นคนเช่นนั้น เราพยายามหาความดีความโกรธไม่ใช่เป็นของดี เขาโกรธให้เราโมโหโทโสให้เราเรายังไม่พอใจเหตุใดเราจึงแสดงความไม่พอใจซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ใครไม่ปรารถนาเลยนี้ต่อเขาได้เล่า นี่แสดงว่าเราก็ผิดมากมาย รู้สึกเสียใจตนเองนั่น นี่คือผู้อบรมธรรมะเป็นอย่างนี้ เห็น โทษ ในสิ่งที่เป็นโทษจริงเห็นคุณในสิ่งที่เป็นคุณ ไม่ได้เห็นคุณในสิ่งที่เป็นโทษ เหมือนดังว่าที่ว่าโกรธเขาแล้วว่าตัวเป็นคนเต็มคน อย่างนี้ พอได้อบรมไปอบรมไปนานๆสติสตังค่อยดีปัญญาค่อย รวดเร็วขึ้นโดยลำดับสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ค่อยจะมากระทบ คือไม่ค่อยจะเกิดความกระทบภายในจิตใจของตนแม้สิ่งภายนอกจะเข้ามาสัมผัสหรือเขาพูดกระแทกแดกดันอะไรก็ตาม เราจะ พอมีสติยับยั้งรู้เรื่องรู้ราวของเรื่องนั้นกับเรื่องเราที่จะออกรับกันหรือจะออกโดนกันบ้างชนกันบ้างอ่ะ กระทบกระเทือนกันนั่นเอง กับเขาได้ พอสมควร และมีความละเอียดเข้าไปโดยลำดับ จนกระทั่งพอแสดงความหงุดหงิดขึ้นมาไม่ภายในใจรู้ทันที ว่าความหงุดหงิดนี้คือตัวโทษ ซึ่งเกิดขึ้นแล้วกับเราเวลานี้นั่น เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นโทษด้วยโดยความเป็นโทษของมันแล้ว ย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นชอบแล้วพยายามละจนได้ ต่อไปสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ปรากฏขึ้นมา แก่เราได้อย่างง่ายดาย แล้วค่อยหมดไปหมดไป นี่แหละจิตค่อยสะอาดไปด้วยวิธีการชำระการรักษา การระวัดระวังอย่างนี้โดยลำดับลำดับนี่แหละคือจิตมีเจ้าของ คือมีสติปัญญาคอยระมัดระวังสติปัญญาเป็นเรื่องของธรรม เมื่อมีอยู่ในจุดใด งานใด งานนั้นย่อมเป็นชิ้นเป็นอันไม่ค่อยผิดค่อยพลาดนอกจากเป็นสิ่งที่เหลือวิสัยของสติปัญญาจริงๆถ้าอยู่ในวงของสติปัญญาตัวแล้วไม่ค่อยพลาด เพราะนำมาใช้อยู่เสมอ คนที่ไม่มีสติไม่มีปัญญานั้นย่อมจะพลาดไปเรื่อยๆไม่ว่าอะไรจนเป็นความเคยชิน เพียงเท่านี้ ก็พอจะทราบความเคยชินของการรักษาใจเรา ด้วยการอบรม มีอะไรมากระทบกระเทือน ในระยะนี้เราทราบได้ง่ายกว่าระยะ ที่เรายังไม่เคยอบรมเลย จนกระทั่งสติปัญญา มีภูมิที่จะออกทำหน้าที่การงานโดยลำพังตนเองได้ ซึ่งไม่ต้องบังคับบัญชาใดๆด้วยแล้ว นั่นยิ่งมีความคล่องแคล่วแกล้วกล้า ต่อสิ่งทั้งหลายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งๆที่สิ่งเหล่านั้น ก็เป็นต้นเหตุอันหนึ่งที่จะให้กิเลสเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราแต่มันก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะจิตใจมีสติปัญญาครอบ หรือรักษาอยู่ตลอดเวลา และหมุนตัวเพื่อแก้เพื่อไขเพื่อถอดเพื่อถอนสิ่งภายในที่มีอยู่แล้วให้หมดสิ้นไปโดยลำดับและพยายามกำจัดสิ่งภายนอกที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสติปัญญา รอบด้าน นี่ท่านเรียกว่า ท่านรบ กับข้าศึกทั้งกลางวันกลางคืน เมื่อมีกำลังสามารถ โดยอัตโนมัติแล้วอยู่ที่ไหนก็เป็นความเพียรทั้งนั้น ถอดถอนกิเลสหรือฆ่าฟันหั่นแหลกกิเลสแหลกไปหมด ไม่ว่าจะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนมีแต่ท่าฆ่ากิเลส ให้หลุดลอยไปจากใจเรื่อยๆแล้วกิเลสมันจะมีมาจากไหนเมื่อมีแต่การทำลาย ไม่มีการส่งเสริม ก็หมดไปหมดไปผลสุดท้ายก็ เป็นใจอิสระ เต็มตัว คำว่าอิสระนี้ ได้แก่ความไม่อยู่ในบังคับบัญชาของสิ่งใดขึ้นชื่อว่าสมมุติในโลกทั้งสามนี้ เป็นอิสระโดยหลักธรรมชาติของตน คือเป็นจิตล้วนๆไม่มีอะไรเข้าแทรกสิงเลย นี่ผลที่เกิดขึ้นมาจาก การตะเกียกตะกายล้มลุกคลุกคลานมาตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งถึงจุดนี้ ล้วนแล้วแต่เกิดจากการอบรมทั้งนั้น ทุกข์ก็ยอมรับสุขก็ยอมรับ เราเดินทางจะให้สม่ำเสมอไปโดยถ่ายเดียวไม่ได้ แม้แต่ทางลาดยางก็ยังสูงสูงต่ำต่ำตามเนินตามที่ลุ่มที่ดอน การปฏิบัติธรรมก็ย่อมมีที่สูงที่ต่ำมีลำบาก มีสะดวกสบายเช่นเดียวกันแต่ทางอยู่ที่ตรงนี้ เราจะแยกแยะเดินลัดตัดไปที่อื่น เป็นไปไม่ได้ต้องไปตรงแนวที่ตรงนี้จะยากลำบากต้องผ่านที่ตรงนี้มัชฌิมา ตรงไหนก็เดินตามมัชฌิมามัชฌิมาพาขึ้นขึ้นพาลงลงอ้าวกิเลสพาขึ้นขึ้นไล่กิเลสตามกิเลส กิเลสพาลงเหวลงบอดตามขุดตามค้นตามฟาดฟันหั่นแหลกอ้าวกิเลสลงไหนตามฟันกิเลสนั่น เพราะเหตุไร เพราะกิเลสเป็นของที่ลุ่มลุ่มดอนดอนใช่ไหม สูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนแต่มันอยู่บนหัวใจคน เมื่อสติปัญญาผลิตขึ้นมา พอแก่การแก้ไขหรือพอแก่การติดตามปราบปรามกันได้แล้ว กิเลสเคลื่อนที่ไปไหนปัญญาเคลื่อนไปด้วยอ้าวขึ้นสูงสูงด้วยลงต่ำต่ำด้วยเอาจนกิเลสตาย ไม่มีอะไรเหลือภายในใจแล้วปัญญาถึงจะปล่อย ปล่อยมือ ปล่อยมือเป็นลำดับลำดับตัวไหนตายปล่อยไว้ตัวไหนไม่ตายตามฆ่าตามฟันจนแหลกไปหมดนั่น นักรบของพระพุทธเจ้า พุทธสาวกท่านเป็นอย่างนั้น เราก็เป็นพุทธสาวกคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ตถาคตด้วยความเป็นพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาจะได้แก่ใคร อุบาสกอุบาสิกาครั้งนั้นกับครั้งนี้เป็นคนเหมือนกัน รับพระโอวาทคำสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าคือศาสนธรรมของพระองค์เช่นเดียวกัน นำมาแก้ไขดัดแปลงหรือปราบปรามกิเลสซึ่งเป็นประเภทเดียวกันกับครั้งพุทธกาลที่มีอยู่ แต่ครั้งโน้น ให้ หมดสิ้นไปจากใจ กิเลสครั้งโน้นกับครั้งนี้กลัวทำด้วยกัน ทำครั้งนี้กับทำครั้งโน้นมีอำนาจที่จะปราบปรามกิเลสได้ด้วยกันจึงไม่มีอะไรผิดกัน นอกจากว่ากิเลส มันจะหาอุบายหรือกลอุบายต่างๆหลอกเราให้หลงเชื่อตามมันแล้วก็เห็นธรรมเป็นกิเลสไปเท่านั้น ถ้าเห็นธรรมเป็น เห็นเห็นธรรมกิเลสหรือหรือเห็นกิเลสเป็นธรรม ถ้าเห็นกิเลสเป็นธรรมแล้ว เราก็ไม่รู้สึกตัวปล่อยให้มันกล่อมทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนกล่อมเรื่อยๆผลที่มันป้อนออกมาให้เราก็มีแต่ความทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจบ่น พอเป็นทางระบายออกแห่งทุกข์ความจริงความบ่นไม่ใช่ทางระบายทุกข์นี่ ถ้าว่าการบ่นว่าทุกข์เป็นการระบายทุกข์ใครทั้งโลกบ่นได้เดียวกันเพราะปากมีนี่พูดได้เรื่องอื่นบ่นให้ทุกข์ ทำไมจะบ่นไม่ได้ถ้ามันกิเลสมันกลัวด้วยการบ่น มันชิบหายไปหมดแล้ว แต่กิเลสไม่ได้หลุดลอยไปเพราะความบ่นนอกจากการปฏิบัติกำจัดมัน ด้วยกำลัง ฝีมือของเรานี้เท่านั้นกิเลสถึงจะกลัว กำจัดลงที่ตรงนี้ สุขอะไรก็ไม่เท่าสุขใจ สุขใจนี่สุขสวัสดีไม่ว่าปีใหม่ปีเก่า สุขในโลกสวัสดีปีใหม่พอปีเก่ามาแล้วทุกข์ทั้งทั้งที่ปีใหม่ก็ทุกข์หากตั้งความหวังไว้ ปีใหม่จะมีความสุขอย่างนู้นอย่างนี้คาดกันไปยุ่งกันไปหมด ถึงวันปีใหม่แล้วโอ้ส่งสกสกันยุ่งไปหมดเลยสกสก็มีตัวหนังสือแหละ ตัวใจไม่ อะไร มันสกทไม่สกส ส่งความทุกข์นี่มันอยู่ภายในนี่ นี่เอาสกสตรงนี้นะอย่าไปสกสวันนั้นปีนี้ยุ่งไป อย่าไปหาเกาเดี๋ยวมันถลอกหมดไม่คันเอาเกาตรงมันคันเนี่ยมันทุกข์อยู่ที่ตรงไหนคันอยู่ที่ตรงนั้น เกากันลงที่ตรงนั้นแก้กันตรงที่ตรงนั้นสคสจะมีอยู่ที่ตรงนั้นแหละเกิดขึ้นที่นั่น นี่เป็นสคสทางพุทธศาสนา เป็นความที่ถูกต้องที่โลกเขาทำนั้นก็ไม่ได้ผิดแต่เราแยกอันนั้นมาเพื่อสอนเราคือโอปนยิโกเราไม่ตำหนิติเตียนโลกเขาที่ทำมาเป็นประเพณีนิยม จิตใจมีความรื่นเริงบันเทิงไปในแง่ใดซึ่งไม่ผิดจาก กฎหมายบ้านเมืองก็เป็นความดีโลกมีอย่างนั้นไม่ว่าโลกไหนๆย่อมมีความรื่นเริงบันเทิงมีความหวังด้วยกัน แต่ถ้าจะพิจารณาหรือ คิดไปในแง่เดียวเท่านั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ให้ย้อนหน้าย้อนหลังนี่การอธิบายถึงเรื่องสคสนั้นย้อนเข้ามาในเราก็เพื่อจะเห็นสคสภายในสคสภายนอก สคสภายในก็ได้แก่ส่งความสุขให้แก่ใจด้วยการประพฤติปฏิบัติกำจัดสิ่งที่มัวหมองหรือรบกวนจิตใจนั้นให้ ห่างไปโดยลำดับมีความสุข แทรกขึ้นมาได้โดยลำดับจนความสุขเกิดขึ้นภายในจิตใจเป็นสคสขึ้นภายในจิตใจ อยู่ที่ไหนก็สบายปีใหม่ปีเก่าสบายเดือนใหม่เดือนเก่าสบายทั้งนั้น เพราะทุกข์หมดไปจากใจแล้วจะไม่สบายยังไงคนเราที่เป็นทุกข์ก็เพราะทุกข์มันมีเป็นเจ้าเรือนอยู่ภายในใจ เมื่อทุกข์หมดไปสุขก็เป็นเจ้าเรือนอยู่นะเท่านั้นเองนั่น นี่เป็นจุดสำคัญการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรวันนี้เอาละย่อถึงตรงนี้